สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับ ร้านบิ๊กไบค์ลับๆย่านหนองจอกนะครับ วันนี้เราพามาชม รถสองสูบนอกกระแสนะครับนั่นก็คือ KAWASAKI NINJA หกห้าศูนย์ นะครับผม วันนี้นะครับ อันนี้เปิดราคานะครับ เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ออกรถเริ่มต้นนะครับ ออกรถเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับลิ้นพันกันนิดนึง ไป
รถปีสิบแปด
อันนี้นะครับ อ่ะรถปีสิบแปดเออลืมบอกว่าปีสิบแปดนะครับผมอันนี้นะครับมาดูดีกว่าคันนี้จะเป็นรถแบบเดิมๆนะครับ
รถปีชา
เดิมๆเดิมสนิทชิดเชื้อนะครับดูครับปีสองพันสิบแปดนะครับ ยาก็เดิมๆนะครับผม ชุดสีสวยๆนะครับสวยๆเลยเดิมๆคันนี้มีสลิปออนนะครับเป็น ปลายของอ่าทรงเรียววินนะครับผม รับประกันว่าลั่นหูดับแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบตาแมวมีท้ายพับมาให้แล้วนะครับผม ดอกยางเหลือๆเต็มๆแน่นอนนะครับเบาะสองตอนตามสไตล์ สปอร์ตตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบว่า sport touring นะครับ มาดูโซ่สเตอร์ครับเหลือๆโอ้ปีสิบแปดจริงใช่ไหมเนี่ย ของเหลือจริงๆเลยนะฮะมีอ่าตัวการ์ดแฮนด์ของ Racing Boy มาด้วยนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบ อะไรนะพลาสติกนะครับสามารถยืดหยุ่นได้นะเวลาล้มไปมันก็ไม่หักนะเนี่ยข้อดีของการ์ดแฮนด์ Racing Boy นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับคันนี้ปีสองพันสิบแปดวิ่งมาแล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับ สวิตช์มาแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งวาล์วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงได้เลยนะครับว่าจะบิดไม่ติดมือเพราะมันบิดทีนี่หน้าหักแน่นอนนะครับ เสียดิ อ๋อ นะครับเป็นสองสูบนอกกระแสแต่ รับประกันได้ว่าได้ไปแล้ว ตึงมือหน้าตึง แน่นอนนะครับ หน้าตึงหน้าตึงกว่านี้ ตึงแบบ นะครับผมถ้าสนใจ KAWASAKI NINJA หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับออกรถตั้งต้นฟรีดาวน์นะครับถ้าใครสนใจไอ้เจ้าคันนี้นะครับหน้าเขียดคันนี้นะฮะอย่าลืมนะครับมาดูได้นะครับที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับ Facebook แล้ว Facebook นะครับ แฟนเพจของเรานะครับผมหรือ โทรมาได้เลยนะครับที่เพจ เบอร์ที่อยู่หน้าเพจร้านนะครับผมไม่น่าแหละผมเนี่ย นะครับขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ